เหตุเกิดเมื่อวันที่ 21 ธันวาคม ที่ผ่านมานี้เองครับผม Wheel of Fortune นะครับผมเกมโชว์ชื่อดังของสหรัฐอเมริกา ที่จะต้องทายปริศนาผ่านการหมุนวงล้อและเลือกตัวอักษร ในรอบสุดท้ายครับ หรือรอบโบนัสเนี่ย bonus round คุณชาลีนรูบุสนะครับผมได้เข้ามาเล่นที่รอบนี้ โดยคำที่เขาต้องเล่นในรอบ bonus round เนี่ยก็คือ What are you doing หรือหมวด คุณหรือหมวดที่ชื่อว่าทำอะไร นะครับผมซึ่งเธอเองนั้นก็ได้เลือกเมื่อได้เลือกตัวอักษรไปครบแล้วนะครับผมในรายการจะมีเวลาให้ 10 วินาทีครับ ในการทายคำ ว่าคำที่อยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับผมที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้คือคำว่าอะไร โดย ตามกติกาแล้วผู้เล่นจะต้องพูดให้หมดทุกคำบนกระดานที่ทางรายการที่กำหนดไว้ภายในเวลาที่กำหนดนะครับผมซึ่งสามารถเป็นช่วงได้ แต่ในรายการจริงเมื่อเวลาเริ่มต้นปุ๊บเธอตอบผิดในครั้งแรกครับ แล้วก็มาพูดใหม่อีกครั้ง แต่การตอบใหม่อีกครั้งเนี่ย มันยาวนานจนถึงวินาทีสุดท้าย โดยเธอได้พูดคำพูดสุดท้ายออกมาก่อนหมดเวลาครับ แต่ทีมงานไม่สามารถให้ได้ครับ โดยพิธีกรได้ให้เหตุผลไว้ว่า มันยากมากที่จะพูดทุกคำได้รวมไปถึง word ด้วย แต่อย่างที่รู้กันนะครับ คุณต้องเว้นช่วงน้อยกว่านี้เราถึงจะให้ถูกได้ คือหยุดนิดหน่อยได้ฮะ แต่ไม่ใช่ว่า 4-5 วินาทีอย่างนั้น เสียใจด้วยนะครับผม คุณทำดีมากๆแล้ว แต่ให้รถออดี้ไม่ได้จริงๆนะครับผมซึ่งการที่เขาเว้นช่วงนานๆเนี่ยมันเหมือนทำให้การตอบมันหายไป มันเหมือนเราตอบผิด คือมันเขาในความหมายเขาอาจจะต้องให้เราทวนคำตอบใหม่ตั้งแต่แรกหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผม นั่นจึงทำให้เธอนั้นพลาดรถ Audi รุ่น Q3 Q3 นะครับผมไปอย่างน่าเสียดายเลยทำให้มีการถกเถียงกันในอินเทอร์เน็ตครับว่า มันเกิดอะไรมันยังไงกันแน่ มันควรจะได้หรือมันควรจะไม่ได้ นะครับผม โดยมีบางคนให้เหตุผลว่าให้รถก็เธอควรจะได้รถนะ เพราะเธอตอบทันในเวลา แต่บางคนเนี่ย เธอตอบเธอไม่ควรได้ เพราะว่าเธอเว้นการตอบนานเกินไป ในส่วนนี้จะเป็นอย่างไรกัน ถ้าเกิดสมมุติว่าเราใช้การลากเสียงคำแบบถ้าเป็นหน่วยที่ ลากคำไปเรื่อยๆ ให้มันครบพอดีจะได้หรือไม่ได้กันแน่
อืม
เรื่องนี้ Wheel of Fortune เขาจะต้องให้คำตอบกับเราครับ แต่
ครับ
จะต้องเกิดในสถานการณ์นั้นจริง ๆ นะ ว่าจะได้หรือไม่ได้นั่นเอง
อ่ะคือ
ยังไงกับเหตุการณ์นี้
อ่ะเรามองมุมเหตุการณ์ก่อน เหตุการณ์ในที่นี้คือเขา10 วิแล้วคือ ในช่วง10 วิถ้าตามหลักคือมันต้องแบบ พยายามตอบมาได้เรื่อยๆเนาะ
อืม
แต่เนื่องจากถ้าเรามองในมุมเรานะ 4-5 วิเขาอาจจะแบบ อ้ำอึ้งคิดอยู่
อืม
ซึ่งทีมงานอาจจะไม่ต้องให้ทวนใหม่ก็ได้
อืม
คือ เรามองว่าถ้าทีมงานจะให้ทวนใหม่จริงๆต้องแบบพูดมาหมดแล้วแต่ผิด
อือหือ
เขาจะให้พูดทวนใหม่ แล้วทีนี้
อืม
คุณเคยได้ยินคำนี้ป่ะครับ
ว่า
การตัดสินของทีมงานถือเป็นอันสิ้นสุด
อืม
ก็ ก็ในขณะนั้นการตัดสินทีมงานณตอนนั้นคือไม่ให้
อืม
เพราะเธอพูดหมดแล้วแต่มีอ้ำอึ้งนาน เนาะ
อืม
คือเรื่องนี้เรา ก็จะมองว่ามันถูกไหมก็ไม่ผิดไหมก็ไม่เชิงเพราะ
คือมันจะบอกว่าไงดีอะ คืออย่างที่วิเคราะห์ไปก็คือมันคือถ้าเกิดวิเคราะห์ตามรายการอะคำมันควรจะพูดต่อกันมันควรจะพูดให้มันเป็นมันคือ what are you doing ก็คือแบบมันต้องพูดให้ครบไปเลยอะมันในความคิดเราเรารู้สึกว่ามันก็ไม่ควรจะอ้ำอึ้งแหละ
อ่าฮะ
แต่ ก็ นั่นแหละครับผม
ครับเรื่องนี้ต้องแบบต้องให้ฝั่งของ Wheel of Fortune ประกาศทางการถึงก็จะมีคำบอกว่าการตัดสินสิ้นสุดณขนาดนั้นนะในเทป
ในรายการณตอนในรายการนั้น เนาะแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นธรรมพอน่าจะเป็นธรรมหรือไม่อันนี้ก็แล้วแต่คนคิดถ้าเป็นชี้ให้หรือไม่ให้ถ้าเจออย่างนี้จริงๆถ้าชี้เป็นทีม
เลือกไม่ถูกผมเลือกไม่ถูกแต่ คือด้วยความที่ว่า ถ้าเราเอาชีวิตจริงคือมันต้องถามมันจะมีทีมงานหลายคนอยู่
อืม
มันมอนิเตอร์อันนี้เราพูดด้านเบื้องหลังด้วย
อืม
มันจะมอนิเตอร์ว่า ให้ไหมให้อะไรไหม ถ้าเป็นเราเหรอ เราว่าเราอยากจะให้ เพราะเรามองว่า 4-5 วิเขาอาจจะแบบนึกไม่ออกก็ได้
อาจจะเป็นอย่างนั้นเนาะถ้าเป็นพี่ก้องอะครับพี่ก้องให้ไหม
สำหรับผม ไม่อะ
เพราะ
เพราะถ้าคือการอ้ำอึ้ง แบบนานจริงๆอะ คือ โอ้โฮ ถ้าอ้ำอึ้งนานอะผมว่าไม่ได้อะ เออ
อืม
เพราะของต่างประเทศ
มันรู้สึก มันไม่
ไม่อารมณ์
เรื่องไม่แบบไอ้นี่ใช่ไหม
เออ เพราะถ้าต่างประเทศคือไม่เอา อะลุ่มอล่วยนะ คือเขา ตัดสินคือถ้าอ้ำอึ้งนาน นานมากอะไม่ให้แล้วนะ สำหรับผมนะสำหรับผมนะอืม
อืม อืม
คิดอย่างเงี้ย อืม
ก็เป็นเขาเรียกว่าแล้วแต่ความคิดของมุมมองกันไปเนาะ